มาถึงชุมชนริมน้ำทั้งทีนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยมีของกินแบบอร่อยๆที่หาทานได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องนะคะ เรื่องกินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
อืม
อ๋อดังนั้นวันนี้เราจะไปกินที่ไหนกันดีจ๊ะ
เอ่อเอาเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นดีไหม
ก๋วยจั๊บร้อนๆน้ำข้นอีกด้วย
แล้วก็ยังมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองข้าวเหนียวมะม่วงยังไม่หมดนะเนี่ย
พอเลยเฟรม ไปกินกันเลยไหม
เอ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลไปเลยดีกว่า
ไปกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าหนูเล็กแล้วก็ก๋วยจั๊บน้ำข้นคลองบางหลวงนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่กับพี่บอยค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีค่ะ
่ะ
ดีครับ
ไหนแอปบอกว่าเยอะไงทำไมเหลือแค่นี้ล่ะ
เอ่อช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอคะ
น้องมาบ่ายไป
อ๋อจริงๆต้องมาเวลากี่โมงคะเราถึงจะทันขนม
โอ้ย
จริงๆร้านร้านพี่อ่ะเปิดประมาณสิบโมงกว่า
อร่อยๆแบบนี้ สิบโมง
โอ้เปิดนี่
ๆอ่า
กว่า
คือเต็มพรึบ
พึบเลยแล้วนี่ไม่กี่โมงเองหมดแล้ว
ๆค่ะ โอ้ยไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
โอ้ย
อ่า
เรามาช้าไปนิดเดียว
การันตีได้ค่ะ เมื่อกี้เรายืนนะคะ มีคนเดินมาซื้อตลอดเลย
ค่ะ
เขาคือทำแม่ค้า
ใช่ ใช่แล้วก็
ทุกคนจะถามถึงข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงคือหมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้
หมดแล้วเหลือแต่ข้าวเหนียวแต่ว่ามะม่วงอ่ะหมดอย่างเดียว
เหลือแต่ข้าวเหนียว คือเขาบอกว่าเด็ดจริงๆแต่เรามาไม่ทัน
โอ้ย ใช่ คือข้าวเหนียวที่นี่เด็ดยังไงอะคะ
ของเราจะใช้กะทิล้วนๆเราไม่ผสมน้ำเลย
กะทิล้วนๆโอ
แต่ที่อื่น้
หัวกะทิอะนะคะ
ใช่
ล้วนๆเลย
มันมัน
แล้วนอกจากเอ่อข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมีขนมอะไรบ้างคะ
อืม
ก็ปกติของพี่ก็จะมีตะโก้
ตะโก
ตะโก้
แต่วัน้นี้วันนี้คือไม่ได้ทำ
อ๋
เอา
<laughs> ก็มีแต่ข้าวที่เห็นตรงนี้แค่นี้นะ
อ อ๋อค่ะ
อืมอันนี้คือขนมอะไรอะคะ
ครับ อันนี้เขาเรียกขนมมูลหนู
มูหนูหรือว่า
อ๋อ
เออขี้หนูนั่นแหละ
ขี้หนูนั่นเอง
ค่ะทำจากอะไรวะคะเนี่ย
อันนี้เป็นแป้งแป้งกับน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
แป้ง
อารมณ์สาลี่อะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อ
ใช่ใช่คล้ายๆอย่างนั้น
คะอ๋อแต่ว่าเป็นแบบว่าเล็กๆใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
ค่ะแล้วนอกจากขนมไทยเนี่ยเห็นว่ามีก๋วยจั๊บน้ำข้นด้วย
จ้ะ
อืม
เป็นยังไงคะสูตรพิเศษของที่นี่
คือ ของเอ่อสูตรเนี่ยจริงๆของของคุณพ่อ
อ๋อคุณพ่อ
คุณพ่อพี่
อืม
ค่ะ
เมื่อแต่ก่อนเนี่ยเราทำทานกันในบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยพี่เห็นว่าเอ๊ะเราน่าจะมีอะไรขายสักอย่างหนึ่ง
อื
ก็เลยเอาก๋วยจั๊บเนี่ยมาทำขาย
ม อ๋อแต่ตอนแรกมีขนมหวาน
อ๋อ
ใช่คุณแม่ขายมาหลายสิบปี
ก่อน
อ๋อคือคือ
แล้วล่ะ
อ๋อ ขายมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ามาเพิ่มก๋วยจั๊บทีหลัง
ใช่ เพิ่มก๋วยจั๊บเนี่ยสี่ห้าปีเอง
โอ
โอ้โห แต่ก๋วยจั๊บที่นี่เนี่ย
้
ได้ยินมาว่าคือมีเครื่องเทศใช่ไหมคะเครื่องเทศเยอะมาก
จ้ะเป็นเครื่องเครื่องยาจีน
เครื่องยาจีน
เครื่องยาจีน
อ่า
อ๋อ ที่แบบเราเคยเห็นเขาตุนๆกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แบบ
อันนี้
อ๋อ
นั้นแหละ
กี่ชนิดอะคะ
ก็สิบชนิดขึ้นไปอ่ะพี่
โอ้
โอ
ใส่
้
เลยกลายเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนั่นเอง
จ้ะใช่
ที่อื่นเราก็ไม่ค่อยใส่กันเนาะส่วนใหญ่
ไม่ค่อยใส่หรอก
อุ๊ยเรามาขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องชิมค่ะยังไงต้อง
ครับ
อืม
ขออนุญาตสั่งแล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะได้ไหมคะ
ได้เลย
รีบไปจองโต๊ะเลยแอปป่ะ
ได้เลยจ้ะ
เอาไปด้วยไปด้วยอร่อยมากอู้
เร็ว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  อุ้
อี
ยชัยโย
มาแล้วชิมอะไรก่อนดีอ่ะ
อุ้ยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยกินเลยเริ่มที่ของคาวก่อนนี่คือของคาวของคาว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเอ้
เฮ้ย
ย
จะไฟไหมใครจะลงก่อนหยุดนะหยุด
นั่นไง เดี๋ยว
ฉันลงก่อนหยุดหยุด
ฉันลงก่อน ฮึบ อ่าโอเค
ฉันถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว งั้นชิมได้
ไป มีหลักฐานแล้วแล้วเราชิมได้
อ่ะ เธอก่อนเลย
ชนช้อนไหม
โอโอชนช้อน
หนึ่งสองสาม
เอ้ย เป็นไง เป็นไง
อืม
อ่ะชิม
น้ำอร่อยเลยนะ
เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อน
ไม่ต้องเติมเลยอ่ะ
อืม เข้มข้น
นี่เส้นเขาบอกว่าเด็ด
คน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 ก่อน
ก๋วยจั๊บต้องอยู่ที่เส้นถูกป่ะ
อ่า ลองชิมดิ เหนียวนุ่ม
อร่อยเหนียวแล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นแป้ง อืมปกติอะเคยกินไหมเหม็นกลิ่นแป้งอะเหม็นหืนๆอะอืมที่นี่ไม่เหม็น
อืม เคยเออ อันนี้ลองชิมบ้าง รู้สึกจะเป็นหมูกรอบ
หมูกรอบ
อืม
กรอบไหม
อร่อยมาก เข้มข้น เครื่องเยอะ อร่อยอ่ะ
เนอะ
แล้วที่สำคัญนะคะ บรรยากาศบริเวณนี้คือดีมากนะคะ ติดริมแม่น้ำนะ ติดริมคลองบางหลวงอย่างนี้นะคะแล้วก็
แล้วคืออากาศอะร้อนนะข้างนอกอะแต่พอมานั่งในร้านไม่ร้อน
เย็นสบายมีลมพัดตลอดเวลา
เออ
และบริเวณโดยรอบนี้นะคะ ผู้คนเนี่ยอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสนะ อย่างที่นี่ถ้าเกิดใครนึกถึงขนมหวานอร่อยๆขนมไทยอร่อยๆ
อือหือ
ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าหนูเล็กนะคะ แล้วก็ก๋วยจั๊บน้ำข้นเครื่องเยอะอร่อยขนาดนี้
อันนี้
สามารถมาได้นะคะ อยากให้มาจริงๆ เพราะว่าอร่อยมากจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วมานะคะเราจะเจออะไรแปลกๆที่เราไม่เคยเจออย่างเนี่ยขนมขี้หนูเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกคือเคยเห็นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าขนมขี้หนู
อ้าว อืม แล้วถ้าเกิดอย่างช่วงแรกเราทานไม่เป็นไง เราใช้ช้อนตักใช่ไหม
ยังไงคะยังไง
เรามีอุปกรณ์ค่ะ นี่นะคะ
ห่อเหรอคะ
ใบตองนั่นเอง
อ๋อเอานึ่งใช่ไหมเอาไปนึ่งอ๋อ
ไม่ใช่เราตักขนมขี้หนูใส่ในใบตอง
อ่าฮะแล้วก็
แล้วก็ ทำให้มันเป็นก้อน
เหรอเดี๋ยวเราจะลองนะ
ใช่
เอาสีชมพู
เบาๆเบาๆอ่า
ผสมสีเขียว
แล้วก็ปั้นปั้น
เหมือนซูชิเลยอ่ะ
เออแต่นี่เป็นของไทยไงคะ ดั้งเดิม ดั้งเดิม
นี่ไงเป็นออกเป็นแน่นๆแล้ว
อืม
มือสั่นมือสั่นกลัวร่วง <laughs> ได้แล้วค่ะ
อืม
นี้ก็เป็นก้อนอย่างนี้ถูกไหม่
ใช แล้วก็สามารถทานได้เลย เป็นไงจ๊ะ
อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างเฟรมวันนี้นะเราพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็ศิลปินของชุมชนริมน้ำอย่างนี้เนี่ยโอ้โหได้รับรู้นะถึงกลุ่มคนที่เขาเนี่ยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยได้รับทั้งความอบอุ่นแล้วก็ประทับใจเลย
อือฮึ ใช่ แล้วบอกตรงๆนะคะ ใครเนี่ยที่ยังไม่เคยมาคลองบางหลวงแห่งนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะให้ลองมาชมนะคะ คือมันไม่ใช่แค่มาเที่ยว แต่ว่าคุณได้สัมสัมผัสถึงวิถีการดำเนินชีวิตที่ช้าลงเหมือนเป็น slow life นะ
อา
แล้วก็เหมือนกับผู้คนเนี่ยนะคะ มีอัธยาศัยที่ดียิ้มแย้มแจ่มใส รับรองประทับใจแน่นอนค่ะ
ถูกต้องที่สุดค่ะค่ะและครั้งหน้านะคะ Mouth to Mouth ของเราจะพาไปฟินที่ไหนเนี่ยต้องติดตามนะคะแต่รับรองเลยว่าเมาท์กันให้สุดๆสนุกกับเรื่องกินแล้วก็อินกับเรื่องเที่ยวอย่างแน่นอน
ขอย้ำอีกครั้งค่ะคุณผู้ชม สามารถติดตามรายการของเราได้ที่ไหนคะแอป
โอ้โฮทุกวันศุกร์นะคะเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าทางช่อง Acts Channel ของเรานั่นเองแล้วก็ยังสามารถติชมรายการของเรานะคะเข้าไปได้เลยนะคะที่
เย้
Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram ของ Mouth to Mouth ค่ะ
เย้นั้นสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ